FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันนา รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้สำรวจและทำความรู้จักผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆ จากการสัมภาษณ์ผู้ผลิตไทยโดยตรง วันนี้อยู่กับผมณัฐพงศ์ คุณผู้ฟังครับ บางคนอาจจะเคยรู้จักทับทิม หรือบางท่านอาจเคยลิ้มลองรสกันมาบ้างแล้ว ทับทิมผลสดแต่เดิมนั้นเป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในตะวันออกกลาง แต่ก็จะมีในแถบบ้านเราอยู่บ้าง อีกทั้งเจ้าทับทิมเองเนี่ยครับเป็นผลไม้มงคลของคนจีนกันเลยทีเดียว ในความเชื่อทั้งนำมาทานมาพรมน้ำนำมาใช้หลากหลาย และนอกจากจะเป็นผลไม้มงคลตามความเชื่อแล้วเจ้าทับทิมเองยังคงเป็นผลไม้ที่มีคุณประโยชน์สูงอีกด้วยเช่นกัน ด้วยเจ้าทับทิมมีทั้งวิตามินซีที่สูง มีเกลือแร่ในตัว และยังมีวิตามินอื่นๆผสมอยู่อีกมากมาย จึงเป็นที่นิยมในบรรดาอาหารและทานสด แถมยังมีรูปร่างเป็นเมล็ดสีสดใสที่สวยงาม ในการประดับตกแต่งอีกด้วย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับว่า เจ้าทับทิมนี้เขามีวิธีการและเทคนิคดูแลอย่างไรกันบ้าง สำหรับครั้งนี้ครับ เราได้รับเกียรติจากเจ้าของสวนเทพพิทักษ์จังหวัดตาก ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่สรุตาด้วยนะครับ ครับ ก่อนอื่นให้พี่แนะนำตัวเพิ่มเติมให้กับคุณผู้ฟังรู้จักหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ จากสวนเทพพิทักษ์อำเภอโพธิ์พระจังหวัดตากนะคะปลูกทับทิมแล้วก็อะโวคาโดค่ะ เป็นพันธุ์พื้นเมืองของพบพระนะคะ ทับทิมเป็นพันธุ์สีปัญญา แล้วก็ทับทิมสีสยามค่ะ
อืมครับผมทำไมพี่ถึงมาสนใจในการปลูกทับทิมได้ครับ
ทับทิมนะคะทับทิมต้องก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าทับทิมพันธุ์นี้ค่ะ เป็นพันธุ์ที่คุณพ่อของพี่พัฒนาพันธุ์ขึ้นมา
อืม
ได้สิทธิบัตรพันธุ์เรียบร้อยค่ะ เป็นชื่อพันธุ์สีปัญญานะคะ พันธุ์สีปัญญาลักษณะเด่นก็คือลูกใหญ่เนื้อแดง แต่มีเมล็ดนะคะ
อือฮึครับ
ลูกนึงเนี่ยค่ะ ประมาณตั้งแต่ครึ่งกิโลจนถึง1กิโลครึ่งเลยค่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ยจะใหญ่เต็มที่ก็ประมาณ1กิโลกว่าๆเพราะว่าเราทำออร์แกนิก 100%
โอ้ถือว่าเป็น
ช่วงที่เรายังทำ
ครับถือว่าเป็นลูกใหญ่
ค่ะเป็นทับทิมพันธุ์ใหญ่มากค่ะ แล้วก็เนื้อแดงค่ะ เนื้อแดงแบบแดงสดเลยอะค่ะแต่มีเมล็ดค่ะ
อืม
ออกตลอดปีค่ะ แล้วก็ดกมาก เก็บเกี่ยวได้ตลอดปีค่ะ
แสดงว่าที่สวนของ พี่เองที่ดูแลในตอนนี้ครับมีทับทิมกี่สายพันธุ์ครับ
ตอนนี้มี2สายพันธุ์ค่ะที่เป็นหลักๆนะคะก็คือทับทิมสีปัญญาลูกใหญ่เนื้อแดงแล้วก็ทับทิมสีสยามเมล็ดนิ่มสีสยามเมล็ดนิ่มเนี่ยลูกจะไม่ใหญ่เท่าสีปัญญาสีจะไม่สดเท่าแต่หวานกว่าแล้วก็ ไม่มีเมล็ดค่ะสีปัญญาเนี่ยประมาณ18 บิกสีสยามเนี่ยประมาณ 20-22 บลิกค่ะ
โอ้ วิธีการปลูกของเขาเนี่ยครับทั้งสองสายพันธุ์นะครับปลูกมีการปลูกยังไงบ้างครับพี่
ค่ะอย่างเกษตรกรก็คือต้องดูพื้นที่อะค่ะว่าอยากจะขยายต่อไหมแล้วก็เป็นพื้นที่ราบไหมหรือเป็นที่พื้นที่ลาดชันทับทิมเนี่ยค่ะเขาชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะ
อืม
ชอบแดดจัดตลอดวันนะคะพยายามปลูกให้โดนแดดตลอดวัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าพื้นที่ของเกษตรกรนะคะเป็นพื้นที่ราบเราก็ต้องดูว่าน้ำท่วมขังไหมถ้าท่วมขังเราก็ต้องก่อนปลูกเราก็ต้องจัดการพื้นที่ยกร่องขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ลาดเอียงไม่มีน้ำขังเราก็ปลูกไปได้เลยอะค่ะ
อืม
แล้วก็ปลูกห่างเนี่ยก็คือว่าอย่างที่สวนนะคะจะใช้เน้นใช้เครื่องจักรเข้าทำงานเราก็จะปลูกห่างอะค่ะประมาณ8 คูณ 4
8 คูณ 4 เมตร
ระหว่าง ค่ะระหว่างต้นน่ะ4ระหว่างแถวว่า8เพื่อให้รถไถเข้าเวลาเก็บเกี่ยวหรือว่าเวลาเข้าจัดการระบบอะค่ะเราสามารถเข้าไปได้ค่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติเกษตรกรท่านไหนสนใจปลูกอะอยากปลูกแต่ว่าพื้นที่เราสามารถที่จะดูแลจัดการเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้รถนะคะใช้คนได้เนี่ย4
ครับ
คูณ 4ก็พอดีค่ะ
อืมแล้วในเรื่องของการให้น้ำเนี่ยครับพี่เราให้น้ำให้ปุ๋ยเขายังไงครับ
ก็ที่สวนจะให้เป็นระบบสปริงเกอร์ค่ะแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยก็คือเป็นเน้นปุ๋ยคอกค่ะปุ๋ยคอกธรรมดาปุ๋ยอินทรีย์เลยค่ะแล้วก็มีเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ลูกก็จะไม่ใหญ่แต่ว่า ไม่ใหญ่เท่าเดิมคือก็ประมาณตั้งแต่ครึ่งกิโลจนถึง1 กิโลกว่าๆนิดๆไม่ถึง1 กิโลครึ่งแล้วอะค่ะ
ครับแล้วเจ้าทับ
ค่ะเพราะเราทำออร์แกนิก 100%
อ่าฮะแล้วเจ้าทับทิมเนี่ยครับเขามีปัญหาเรื่องโรคหรือว่าแมลงรบกวนบ้างไหมครับ
มีค่ะทับทิมนี่มีปัญหาหนึ่งเพลี้ยไฟ ข้อที่สองก็คือแมงวันทองเด่นๆเลยคือแมงวันทองเราก็จะใช้พวก ขวดล่อแมงวันทองมั่งกะเพรามั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็จะใช้ อย่างพวกเชื้อราเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยทับทิมเขาจะมีปัญหาพวกเชื้อราเพลี้ยแป้งพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้พวกสารชีวภาพอะค่ะพวกไตรโคเดอร์มาบิวเรียหรือพวก BT อะไรอย่างเงี้ยค่ะฉีดพ่นไปอะค่ะ
อือฮึอืม
ค่ะ
อุณหภูมิที่เหมาะสมในการปลูกทับทิมเนี่ยครับประมาณอุณหภูมิเท่าไหร่ครับพี่สรุตา
คือความจริงแล้วค่ะทับทิมชอบเป็นพืชเมืองร้อนอยู่แล้วร้อนชื้นอยู่แล้วทับทิมเนี่ยร้อนๆนี่ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติเรา ถ้าเกิดร้อนมากๆจนแบบดินแห้งเงี้ยเราก็ต้องเขาเรียกว่าเราก็ต้องควบคุมอุณหภูมิให้เขาหน่อยแต่ว่าอย่างที่สวนเนี่ยฝนตกเยอะเกินไปอ่ะมันก็แฉะเกิน ปกติแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ25ถึงประมาณ35องศาเนี่ยด้านจะได้ค่ะถ้า40ก็คงไม่ไหวแต่ปกติประเทศไทยเราก็ไม่ถึงขนาดนั้นอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ ครับผม อืม
ทับทิมเป็นพืชที่อยู่ในแถบร้อนชื้นอยู่แล้วค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยเลยค่ะปลูกได้แทบจะทุกภาคของประเทศเพียงแต่ว่าขอแดดจัดๆค่ะ
อือฮึ ครับผมเราปลูกไปประมาณกี่ปีถึงเริ่มเก็บผลผลิตขายได้ครับพี่
ถ้าเป็นพันธุ์ศรีปัญญาเนี่ยนะคะปีตั้งแต่6 เดือนแรกก็ออกลูกแล้วค่ะแต่ว่าเราสมควรที่จะเด็ดทิ้งแล้วก็เราจะมาเก็บลูกขายเนี่ยประมาณ1 ปี1 ปีถึง1 ปีครึ่งค่ะแต่ว่าก็เอาไว้ไม่ต้องเยอะเพราะว่าทับทิมเนี่ยเขาจะเป็นดอกสมบูรณ์เพศศรีปัญญาไม่เคยร่วงทิ้งเลยนะคะคือติดทุกลูกไม่มีสลัดดอกเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเขานิดนึงตอนที่เขาต้นเล็กๆอะค่ะคือพยายามเอาลูกที่จากท่อน้ำเลี้ยงที่สมบูรณ์ที่สุดอะค่ะก็คือดูลูกที่ไม่ได้ออกมาเป็นลูกเดี่ยวอะค่ะลูกที่ติดกันสองลูกแล้วก็เราก็ปิดสักลูกนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาไว้แค่ประมาณต่อรุ่นนะสัก5 ถึง 6ลูกต่อรุ่นก็พอเพราะว่า ทับทิมศรีปัญญาเนี่ยค่ะกับสีสยามเนี่ยเขาจะออกดอกเป็นชุดต่อเนื่องตลอดปีเลยค่ะถ้าเกิดปล่อยให้เขาออกตามใจเนี่ยต้นถ้าต้นเล็กมันจะโทรมอะค่ะ
อืม ต้นหนึ่งนี้เราเก็บได้ประมาณกี่กิโลกรัมได้ครับ
ถ้าสีปัญญานะคะที่พี่เคยอย่างต่ำๆเลยอะค่ะ100 กิโลต่อต้นต่อปี
อันนี้คือแบบตีแบบต่ำๆเลยใช่ไหมพี่
อย่างต่ำๆเลยค่ะเพราะว่ามันมากกว่านั้นอยู่แล้วอะเพราะพี่เก็บน่ะอย่างต้นหนึ่งเนี่ยประมาณต้นหนึ่งก็ประมาณครั้งละคือเก็บอาทิตย์ละสองครั้งอะค่ะ
ครับ
เก็บอาทิตย์ละสองครั้งต้นหนึ่งก็ประมาณ7-8 โลอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืม
เราตีต่ำๆไว้เลยดีกว่าเพราะว่าทับทิมเนี่ยลูกเขาใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ ทับทิมเนี่ยลูกเขาใหญ่มากๆเลยอะค่ะแล้วก็เราไม่ต้องเอาไว้เยอะเลยค่ะถ้าเอาไว้เยอะมากๆเนี่ยเดี๋ยวต้นเขาจะโทรม
อืมต้นโทรมแล้วมีโอกาสเสี่ยงที่กิ่งจะหักด้วยไหมครับ
ก็มีนะคะความจริงแล้วถ้าดกมากๆเราก็แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเกษตรกรไม่ได้ทำออร์แกนิกอะนะคะคือใส่ปุ๋ยเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ดกมากๆก็ต้องมีการโน้มกิ่งค้ำกิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอกเหรอคะเป็นคอกเพื่อพยุงกิ่งให้เขาอะค่ะ
อ่าฮะ ครับผมอ๋อ
ต้องทำค่ะต้องทำเพราะว่าลูกเขาใหญ่ค่ะ
ครับ คุณผู้ฟังครับเรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแล้วมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปกับ FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
มามามาชนแก้วกันหน่อย เฮ้ ไม่เจอกันซะนานเลยอะช่วงนี้เป็นไงบ้างวะ ธุรกิจพวกเองสองคนเนี่ย ของข้าก็ช่วงนี้ลำบากเลยวะ แต่นี่ ข้าเพิ่งได้ของดีมา นี่ไม่ธรรมดานะเว้ย เกตชัยโย เขาว่าช่วยโชคลาภ ขาขายดี เขาหากันให้ควักไปหมด ถ้าสนใจอะติดต่อข้าได้นะเว้ย แล้วเองล่ะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้เองจัดการออเดอร์ผลไม้ให้ลูกค้าได้คล่องเลยนี่ เองมีของดีอะไรปะวะ ข้าก็ไม่มีของดีอะไรหรอก ข้าแค่มีตัวช่วยที่ดี ตัวช่วยอะไรวะ
ตัวช่วยอะไรวะ
ก็ตัวช่วยอย่างครอปเปอร์ที่ช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตรไง เดี๋ยว อย่าบอกนะว่านี่คือโฆษณาใช่ไหม ใช่แล้วนี่คือโฆษณา ต่อเลยแล้วกัน ครอปเปอร์ระบบที่ช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตร ช่วยวางแผนการจัดซื้อ และยังสำรวจราคาผลผลิตจากเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างสะดวก มีประสิทธิภาพทำให้ธุรกิจราบรื่นโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ สนใจติดต่อให้ครอปเปอร์ช่วยจัดหาได้เลย โทร 093-317-1414 ย้ำ 093-317-1414 อย่าลืมเรื่องจัดหาผลผลิตไว้ใจครอปเปอร์
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ FarmerSpace Podcast ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ ปัจจุบันที่สวนครับมีราคาขายทับทิมนะครับแต่ละเกรดแบ่งเป็นยังไงบ้างครับแล้วมีราคาขายยังไงครับมีช่องทางการขายที่ไหนด้วยครับ
ตอนนี้ปกติแล้วเราก็จะมีแม่ค้ามาแล้วก็เราจะวางที่เดอะมอลล์ทุกสาขานะคะแต่ตอนนี้ช่วงนี้สถานการณ์โควิดอ่ะ เราก็จะเน้นขายลูกค้าประจำในออนไลน์อะค่ะที่รับไปทำน้ำแล้วก็ ใน Shopee ที่เราเปิดร้านไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือส่วนมากจะเน้นขายตรงให้กับลูกค้ามากกว่าค่ะ
อืม
ในออนไลน์ตอนนี้ค่ะ
ครับส่วนใหญ่จะเป็น B2C นะตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็เอาไว้ แปรรูปอะค่ะเป็นน้ำทับทิมเข้มข้นเป็นน้ำทับทิมสด 100% ไม่ผสมน้ำตาลนะคะ
อ๋อ
ลูกไหนที่เราแบบแก่จัดๆอะไรเงี้ยเราส่งไม่ได้อะค่ะ
ครับแล้วราคาขายมียังไงบ้างครับ
ราคาขายตอนนี้ไซส์ใหญ่นะคะหนึ่งกิโลเนี่ย100 บาทค่ะไม่รวมค่าขนส่ง
อืม แล้วน้ำทับทิมอะครับพี่ขายเป็นกี่ซีซีครับ
น้ำทับทิมตอนนี้150ซีซีค่ะ1 ขวด50 บาทค่ะส่งขนส่งเย็น
อ๋อ
อันนี้คือน้ำทับทิมแท้ๆเลยไม่ผสมน้ำตาลไม่ใส่สารกันบูดเลยค่ะไม่ผสมน้ำด้วย
ก็คือเราคั้นสดๆจากลูกที่แก่จัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราคั้นตามออเดอร์ลูกค้าเลยค่ะคั้นเสร็จฟรีซแข็งแล้วเราก็ส่งห้องเย็นด้วยค่ะ
อืมในความคิดของพี่พี่คิดว่าอนาคตของตลาดทับทิมจะเป็นยังไงบ้างครับ
อนาคตของตลาดทับทิมคือไม่ต้องอนาคตอะค่ะดีมากเพราะทับทิมอะประเทศไทยนำเข้า 100%
อ๋อ
ทับทิมค่ะประเทศไทยเนี่ยผลิตยังไงก็ไม่พอณตอนนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ยังอีกประมาณ ตลาดของทับทิมเนี่ยถ้าเกิดว่าเกษตรกรอยากปลูกอ่ะยังได้อีกประมาณ5 ปีถึง20 ปีอะค่ะเพราะว่าทับทิมเนี่ยอายุเขายืนมากแล้วก็ประเทศไทยอ่ะใช้ทับทิมเยอะมากในการที่ในอย่างทำเครื่องสำอางก็ได้ทานสดก็ได้เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพแปรรูปได้หมดแล้วอย่างคนจีนนะคะก็ถือว่าเป็นผลไม้มงคลเป็นของขวัญของฝากได้หมดเลยอะค่ะ
ครับ อืม
ค่ะที่สำคัญประเทศไทย ยังผลิตไม่พอกับความต้องการในประเทศเรานำเข้า100%เลยค่ะทับทิม
แล้วอนาคตพี่จะขยายธุรกิจไปในทิศทางไหนบ้างอะครับ
คือตอนนี้ณปัจจุบันเนี้ยค่ะเราก็พยายามรักษาแล้วก็ พยายามดูแลรักษาของส่วนของเราที่มีอยู่แล้วก็พยายามที่จะแปรรูปเพราะว่าทับทิมอะค่ะ มีข้อจำกัดตรงที่ว่าถ้าเกิดเป็นน้ำทับทิมสดเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ขนส่งเย็นเนี่ยเราจะอายุความสดเขาจะสั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการแบบพัฒนายืดอายุผลิตภัณฑ์ของเราออกไปอะค่ะก็คือเป็นน้ำทับทิมเข้มข้นบ้างเป็น น้ำทับทิมผงเป็นทับทิมผงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าเน้นขายแต่ว่าทางนี้ทางนั้นคือเราเน้นขายเป็นผลสดก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาแปรรูปเพราะว่าตอนนี้ตลาดผลสดก็แทบจะไม่พอค่ะ
ครับผมสุดท้ายนะครับผมอยากให้พี่ฝากช่องทางการติดต่อของสวนนะครับว่าอยู่ที่ไหนสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะสวนเทพิทักษ์นะคะก็ติดต่อได้ทางเพจนะคะเพจชื่อเพจสวนเทพิทักษ์อำเภอพบพระจังหวัดตากเลยค่ะ แล้วก็ มาที่สวนเทพิทักษ์ก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีๆมาเที่ยวสวนก็ได้มาชมสวนทับทิมว่าเราเป็นแบบไหนมาชมสวนอะโวคาโดว่าเป็นแบบไหนอะค่ะระบบจัดการเป็นยังไงมาเที่ยวชมสวนได้เลยค่ะ
อืมครับผมครับคุณผู้ฟังวันนี้พวกเราก็ได้รับสาระความรู้และเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการเพาะปลูกทับทิมนะครับการดูแลระหว่างปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยวและส่งให้กับผู้บริโภคหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับครั้งนี้ครับขอขอบคุณพี่สรุตาจากสวนเทพิทักษ์จังหวัดตากมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับ หรือหากใครสนใจหาซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากฟาร์มเกษตรกรก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 093-317-1414 แล้วพบกันใหม่กับ FarmerSpace Podcast ใน EP ถัดไปเร็วๆนี้เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคนสวัสดีครับ